สวัสดีค่ะ FC ค่ะ วันนี้ก็มาดูคำพันธุ์ จะแกง หน่อไม้ค่ะ FC ค่ะ หน่อไม้ สด อร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ วันนี้จะแกงกะทิหน่อไม้ค่ะ แกงกะทิหน่อไม้สด หน่อไม้มาจากนาค่ะ เคี่ยวน้ำกะทิ เคี่ยวน้ำกะทิกับพริกแกง เปิดไฟแรงได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แกงแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง ใส่หมูลงไปผัดด้วยเลยค่ะ พริกแกงวันนี้เป็นพริกแกงใต้นะคะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง พริกแกงใต้ อร่อยอร่อยค่ะ คุณพันชอบใส่พริกลูกโดด แกงหน่อไม้สดนะคะ แกงกะทิหน่อไม้สด เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย3วันนี้ไม่ให้หวานนะคะ น้ำตาลทราย3ช้อนโต๊ะ ชูรสใส่ไปเลยค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ แซ่บๆนัวๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ผัดเคี่ยวหัวกะทิ ให้แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง ให้หมูสุกประมาณ 90% ช่วงนี้เราใส่หน่อไม้ลงไปได้เลยค่ะ หน่อไม้ต้มไว้เรียบร้อยนะคะ หน่อไม้สด หน่อไม้น้องสาว น้องสาวภูมิพันธ์ แซ่บๆเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หอมเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไป1 ลิตรนะคะ FC ค่ะ อร่อยแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวให้หม้อเดือด โอ้โห แกงครูพันธุ์กำลังเดือดค่ะ FC ค่ะ หอมๆค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไป พริกลูกโดด อือหือ อร่อยค่ะ FC ค่ะ อร่อยค่ะ FC ค่ะ แกงพะแนงหน่อไม้สดใส่หมูค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ เดี๋ยวคุณพันจะตักรีวิวให้ดูนะคะ หน่อไม้สดๆค่ะ เก็บมาจากนา มาต้ม ต้มให้หายขม แล้วก็นำมาแกงพะแนงเนี่ยค่ะ ใส่กะทิค่ะ FC ค่ะ อร่อยอร่อย ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เป็นแกงกะทินะคะ สดๆเลยค่ะ นั่นนะ FC ค่ะ โอ้ หน่อไม้หวานๆนี่ค่ะ หวานๆอร่อยอร่อยเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ แกงพะแนงหมูใส่หน่อไม้ค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ เดี๋ยวคุณพันจะตักรีวิวให้ดูนะคะ สุกเลยค่ะ ตักรีวิวใส่ถ้วยให้ FC ดูนะคะ FC ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ แกงพะแนงหน่อไม้สดใส่หมูค่ะ FC ค่ะอร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ